โอ้โห ดูผลงานเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เต็มเลยครับ น้ำโดนนะครับเนี่ย แล้วก็แผ่ออกกว้างมากเลย โอ้ ไป ใส่มอง <laughs> นั่นน่ะใส่มองนะเนี่ย ได้บ่ เอาไปปิ้งนะ น้ำมันหลายโพด ปลากะบ่ติดบ่ โอ้ มื้อวานนี่บ่ได้ส่ำนี้ได๋ มื้อวานนี่ยังบ่มีน้ำอันนี้เนี่ย มันหาขึ้นเมื่อคืนนี่เนาะ เพิ่นใส่มองนะครับนี่ <laughs> ปานอยู่ทะเล <laughs> พุ้นนะ บ่อนเพิ่นใส่มองเห็นบ่นะ พุ้นนะ ขาวๆ นั่นแม่นเบิดบ่อ้ายนะ
แม่น ทุ่งนาบ่มองอันนี้
ทุ่งนาเลย
นี่นะครับ วิถีชีวิตนะฮะ ของคนลุ่มน้ำนะครับ อันนี้ลุ่มน้ำโดนนะ สายน้ำโดนมันออก มันท่วมตลอดนะครับ ถ้ามันหนักกว่านี้ก็จะขึ้นสูงกว่านี้อีกประมาณสัก โอ้ ว่ามันสิท่วมหัวเจ้าบ่ ถ้ามันท่วมอีหลีค่ะ เออเนาะ แม่นเนาะ
ท่วมทุกปี
ท่วมทุกปีนะครับ ถ้าจะทำก็ทำนาแซง ได้เฮ็ดนาแซงบ่นี่นะ ได้เฮ็ดนาแซงเนาะ
เฮ็ดนาปีบ่ได้
นาปีบ่ได้แล้วเนี่ย นาปีเฮ็ดจังได๋เนี่ย น้ำจังซี่นะ
ต้องเฮ็ดนาแซงอย่างเดียว
ต้องทำนาแซงนะครับ คือทำนาปรังนะครับ แล้วก็จริงๆ แล้วถ้าเพิ่นขุดบ่อแล้วทำไอ้นี่ไว้นะ ทำเยาะไว้นะครับ ให้ปลามันมาซ่อนตัวเนี่ย อาจจะได้ปลาเยอะด้วยนะ เห็นแถวบ้านผมเขาทำอย่างนั้นนะครับ ปลานี่เต็มเลย บรรยากาศดีนะเนี่ย โอ้ น้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับ ผลงานเมื่อคืนนี้เต็มเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้ มีแต่นากับน้ำครับ เต็มเลยครับ เมื่อวานผมก็มานะ แต่ว่าไม่มีคนออกมาหาปลาเลยเมื่อวาน แต่วันนี้นี่คือมีเยอะเลยนะครับเนี่ย มาตึกสะดุ้ง มาใส่มองนะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะ นะครับ ได้บ่ ตรงนี้น้ำจะไหลแรงมากเลยนะครับ มาหาปลา อ๋อ อ๋อ ถูกน้ำ เกียมละ <laughs> หว่านแห ใส่มอง โอ้โห ปลา น้ำมันไหลแรงมากเลยครับนี่ น้ำเยอะมากเลยครับเนี่ย ตอนนี้มาเต็มเลยนะครับเขามาหาปลากัน ตอนนี้ห้วยน้ำใสก็น่าจะมีคนแล้ว น่าจะเริ่มมีคนแล้วครับ โอ้ยสนุกเลยครับเนี่ย น้ำเต็มเลยครับ นั่นนะฮะ มีแต่น้ำกับน้ำครับคืนเดียวเห็นผล ตกแช่อยู่10 ชั่วโมงอ่ะ ตกหนักด้วยนะครับ เป็น10 กว่าชั่วโมงอ่ะตกทั้งคืนอ่ะ โอ้เนี่ยน้ำอ่ะเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวนะดู ตึกกระดุ้งนะครับนะตึกสะดุ้งนะครับนี่ แต่ว่า ไม่ลงถ่ายหรอกไม่ค่อยได้มากครับ ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ น้ำเต็มเลยครับ ตรงนี้น้ำเยอะไป น้ำเยอะไปนะ โอ้น้ำเยอะมากๆเลยไหลแรงด้วยนะครับอ๋อ นี่นะครับ มีแต่น้ำกับน้ำเลยครับ เต็มเลย นี่คือท่าแขกช่วงน้ำหลากนะครับ ฤดูฝนเป็นแบบนี้แหละครับ โอ้นี่น่าจะพากันมา <laughs> มากินเบียร์กินเหล้ากันนะครับ ชุดตำรวจด้วยนะฮะ เลิกเวียกพอดีเลย อ๋อ มีแต่น้ำกับน้ำครับ เขาก็จะแบบมาดักปลาแหละครับได้ปลาก็เอาไปปิ้งกิน กับแก้มเบียร์ประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวานี่มีแต่น้ำแล้วน้ำมันใสแล้วนะ เต็มเลยครับเนี่ยตรงนี้ก็ไหลแรงนะครับไหลเชี่ยวจุดหนึ่งนะครับ โอ้เป็นนางนำแท้ โอ้คักคักคัก <laughs> หาปลามาครับมากินเบียร์กันนะครับนี่คือความสุขของพี่น้องคนลาวฝั่งนี้นะ ก็ไม่ต่างกับทางโน้นแหละครับ อันนี้ก็ซิดเบ็ดอันนี้นะครับน้ำมันไหลแรงมากเลยนะ และน้ำใสนะครับ ดูฮะ เนี่ยวิถีชีวิตของคน ท่าแขกนะครับ ช่วงน้ำหลากเขาก็จะหาอยู่หากินแบบนี้นะครับยอสะดุ้งนะครับ ยอกระดุ้งทางนี้เขาเรียกเอื้อนกระดุ้งนะครับ ยกกระดุ้งนั่นแหละครับยอมือนะฮะ บาทได้บาทไม่ได้นะครับแต่ว่าในช่วงที่มันได้นี่เขาได้แบบเยอะมากเลยเด้ แต่นี้ไม่ค่อยได้นะน้ำมันเยอะนะครับ ได้อยู่ตัวสองตัวปลาน้อย น้ำมันไหลออกมาจากใต้ถ้ำนะครับมันจะ ใสสะอาดเลย ได้บ่ไอ้ บ่ได้เนาะ นี่นะครับเราก็จะเห็นภาพแบบนี้ในช่วงน้ำหลากนะครับ ที่ท่าแขกที่หินบูนมหาไซยมราช จะเห็นภาพแบบนี้นะครับ วันนี้น้ำเยอะ น้ำเยอะมากเลยนะครับ ผลพวงของฝนเมื่อคืนนี้นะครับ แช่ทั้งคืนเลยนะแล้วก็ตกแรงมากๆเลยนะครับ น้ำโขงก็นอง เดี๋ยวจะพาไปดูห้วยน้ำใสนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ มันจะใสหรือยังเนาะ แต่น้ำมาเยอะแล้วนะครับ น้ำไหลผ่านแล้วนะครับแต่ว่ามันจะใสไหมล่ะ เดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันนะครับ นี่คือถนนไปตอนนี้ถนนดีแล้วนะครับ บ้านนาข้างสางนะครับข้างหน้าเลยนะครับเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็น ถ้ำปลาเสื่อมหนองปลาฝา ถ้ำพระจันทร์นะครับ สำหรับคนที่ชอบเที่ยวถ้ำนะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของเมืองท่าแขกนะครับ ถนนนี้ก็สร้างไปสู่แหล่งท่องเที่ยวนั่นแหละนะครับ แต่ว่าห้วยน้ำใสเนี่ยเป็นของชาวบ้านนะครับไม่ได้มีใครมาสัมปทานนะครับ มันจะเดือนหนึ่งก็จะขายได้ประมาณสัก2 เดือนนะครับเดือน8เดือน9ประมาณนี้นะครับ คนก็จะมาเที่ยวกันคนลาว คนไทยนะครับ ก็จะพากันมาเที่ยวนะฮะ แต่พักหลังนี้คนไทยจะเยอะหน่อยนะเพราะว่า ผมก็ลงคนนั้นคนนี้ก็มาก็ลงนะครับทีมงานมาลง <laughs> คนไทยก็มาแล้วครับมาเล่นนะครับ มันเป็นอะไรที่มัน ผมว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing นะ ห้วยน้ำใสนี่นะ น้ำจะไหลผ่าน สวยงามนะครับ แล้วก็ทำเสา หลักกิโลนะครับ กิโลที่3เข้าไปประมาณสัก 5-6 กิโล 6 กิโลได้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็แสดงว่าเมื่อกี้ฝนตกหน่อยหนึ่งนะ ฝนตกหน่อยหนึ่งนะครับ คือถ้าฝนตกมันจะมัวหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับมัวแบบมัวเมฆมัวหมอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงโค้งนี่อันตรายนะพวกมอเตอร์ไซค์ขับมาไวๆแล้วตีโค้งนะครับมัน เขาทำเป็นหินลอยได้ไหมโรยหินไว้นะไม่รู้จะโรยทำไมนะมันอันตรายนะครับ เมื่อวานนี้ล้มต่อหน้าผมเลยตรงนี้นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาต้องระวังเนี่ยไม่โรยนี่ มันลื่นนะครับนี่ โรยหน้าไว้นะครับไม่รู้จะโรยทำไมนะ ต้องตรงไปนะครับ ห้วยน้ำใส ทางก็จะแบบนี้แหละครับ ผมว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้คนคงจะมาเริ่มมาเที่ยวกันแล้วนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับทางมานะครับ คนมาแล้วครับแสดงว่าน้ำใสแล้วครับ มีคนแสดงว่าน้ำใสแล้วครับ เมื่อวานน้ำยังไม่ใสนะครับผมมาอยู่เมื่อวานเนี่ย วันนี้น้ำใสแล้วแน่นอนละแบบนี้เด็กๆมาเล่นเนี่ยนะครับ ก็เมื่อวานผมบอกว่าตอนเย็นน่าจะใสมันก็คงจะจริงครับผมมาตอนสัก4 โมงแรกนะ น้ำเริ่มใสแล้วนะครับเด็กๆก็มาเล่นกันแล้วครับ <laughs> เด็กๆมาเล่นกันแล้วนะครับน้ำใสแล้ว ใสจนเห็นพื้นเลยเนี่ยของจริงนะครับห้วยน้ำใสของจริง ใส่แล้วนี่ถือว่าใส่แล้วนี่นะเขามาเฮ็ดนี่ซื่อ ตรงโน้นใส่แล้วนะลงไปลุยเบิ่งก็ได้บ่เสือนะ
แต่แบบ มีคนเล่นแน่น้ำย้อยยับ
นี่บอกเขาเฮ็ดนี่เด้มันก็เลยคุ้นนะ ใส่แล้วพุ่นนะตรงพุ่นใส่แล้วนะ
สายนี้ตุ้มนะ
ก็น้ำใสแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเป็นแบบตาตะกแตนแต่ในความเป็นจริงถ้ามันแดดออกมันน่าจะใสกว่านี้นะครับ มันมีขี้ตมอยู่นะรอให้ขี้ตมมันออกไปหมดก่อนมันจะเหลือแต่หินเนี่ยมันจะแบบจะใสกิ๊กเลยนะครับ เขากำลังเร่งทำอันนี้อยู่ผ้ายางปู เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ก็น่าจะเปิดบริการได้แล้วครับดูแล้วนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเปิดไวกว่าปกติเลย นี่ก็เด็กๆก็มาเล่นกันจนหนาวแล้วในดูแต่ละคนสั่นแล้วเนี่ย สาวของจริง <laughs> สาวบ้านใดเนาะนะ
บ้านยังสักข้างใน
ก็เพื่อนกำลังเร่งมือทำนะครับ เร่งมือทำ เพิงปีนี้เขาจะทำเยอะกว่าปกตินะ ห้องน้ำก็มีนะครับ เร่งลงมือทำนะครับ โอ้ คนจะมาเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย ทำเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆนะครับน้ำใสหรือยังเนาะ โอ้โหทั้งใสทั้งเย็นครับทีนี้ ใสแล้วก็เย็นครับนี่ ตรงโน้นมันเหมือนไม่ใสแต่นี่ใสแล้วครับนี่ใสแล้วก็เย็นด้วยนี่ กำลังเร่งมือทำงานอยู่นะครับ ห้วยน้ำใสเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ สิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของแขวงคำม่วนนะครับโน่นนะฮะ โน่นนะครับน้ำมันจะไหลออกมาจากถ้ำนะครับ จะใสกิ่งดิ่งเลย ใสจริงลิงนะฮะ นี่นะฮะ ต้องรอให้ตะกอนมันพัดไปให้หมดก่อนนะข้างล่างจะมีแต่ก้อนหินแล้วมันก็จะใสอันนี้มันยังมีขี้ดินอยู่ข้างล่างอยู่นะครับตะกอนนะครับ ต้องให้คนมาเล่นเยอะกว่านี้นะฮะเล่นแล้วมันขุ่นๆแล้วมันก็จะพัดตะกอนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเหลือแต่ก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นี่นะครับอันนั้นปากถ้ำนะครับห้ามเข้าได้ปากถ้ำเนี่ย นี่นะครับใสมากๆเลยนะฮะคนทำก็ทำไปนะครับ เด็กๆเขาก็มาเล่นกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเล่นให้มันขุ่นเนี่ยเดี๋ยวก็จะแบบว่าน้ำมันก็จะใสนะครับ ต้องให้มาขุ่น คือเดี๋ยวให้เด็กๆเขามาเล่นกันตรงนี้นะครับ เล่นให้มันขุ่นๆเนี่ย หมายถึงว่าตะกอนมันก็จะไหลออกไปโน่นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแบบว่า มันก็จะใสนะครับ
ช้างน้ำกำลังลอย
<laughs>
ลอยนั่นแหละว่าลอย
ผู้สาวมาลอย
เบิ่งไอ้ล่ะทำไมลอยให้เบิ่งไอ้ล่ะ ฮะ มือ
เด็กๆก็มาเล่นน้ำนะครับ
เฮ้ย โอ้ยแบบนี้เลิกได้ล่ะ มาแม่สิ
เขายังไม่เปิดยังไม่เปิดขายเหล้าขายเบียร์นะครับ
พี่กลัวจมอ่ะมาให้พี่เกาะหน่อยเด้อ
วันนี้
พี่กลัวจมอ่ะมาให้พี่เกาะหน่อยแล้ว
<laughs> ก็ อีกไม่กี่วันนะครับ เขาน่าจะเปิด ให้คน มาเที่ยวแล้วนะครับ ก็คนส่วนใหญ่ก็คนในท่าแขกนั่นแหละครับ มาพาลูกมาเล่นน้ำมากินเหล้ากินเบียร์นะครับ ก็คนที่มาขายก็เป็นคนในหมู่บ้านนาข้างสางนี่นะครับ ปีนี้นี่เขาทำ เพิงนี่แบบ มากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวนะฮะ แสดงว่ามันคนมาเที่ยวเยอะนะครับ ปีกายเนี่ย เพราะว่ามันออกสื่อเยอะไง ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเยอะกว่าปีกายนะครับ คนมานะครับ เพราะว่า <laughs> พวกสื่อนี่มานี่ก็มีแต่ แบบยอดวิวสูงๆนะครับ มานะฮะ หมายถึงว่าคนติดตามเยอะนะครับมานะครับ ห้วยน้ำใสเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ ใสวันแรกเลยนะครับ ที่ผม มาถ่ายตรงนี้บ่อยๆก็เพราะว่าตรงนี้มันเป็นของชาวบ้านนะครับ ดังนั้น ยิ่งคนมาเที่ยวเยอะๆมาจับจ่ายใช้สอยตรงนี้เยอะๆก็ชาวบ้านก็จะได้ประโยชน์นะครับ ไม่ใช่นายทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือสาเหตุสำคัญที่ผมมาที่ ห้วยน้ำใสบ่อยๆแล้วก็พยายามโปรโมทช่วยนะครับ มันเป็นผมสำหรับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing นะครับมหัศจรรย์นะเพราะว่าน้ำมันจะไหลออกมาจากใต้ภูนะครับ น้ำมันจะหยิ่งภาษาลาวว่าหยิ่งคือมันก็หมายว่ามัน สูงขึ้นนั่นแหละครับ น้ำมันก็จะมุดมาใต้ภูเขานะครับมันก็จะใสสะอาดเลย นะคือมันกรองมาแล้วนะครับ ฝนตกเยอะๆมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ น้ำก็จะใสเหมือนตาตั๊กแตนตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสักหน่อยนึงเนี่ย ขี้ตมมันหายไปหมดเนี่ยคนมาเล่นน้ำแล้วก็น้ำมันก็ขี้ตมมันก็จะพัดไปนะครับพัดไปกับสายน้ำเนี่ย เห็นไหมฮะตรงนั้นอะตะกอนเดี๋ยวมันก็จะหายไปกับสายน้ำเดี๋ยวมันก็จะใสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอีกสัก10 วันนี้ก็ยิ่งจะใสนะครับ คนก็จะเร่งมือในการทำ เพิงนะครับไว้ขายสินค้าให้คนมานั่งนะครับ ค่านั่งก็จะมีค่านั่งนะครับค่าเสื่อเท่านี้เท่านั้นนะครับอาหารอะไรอย่างนี้นะครับ ก็2 เดือนนี้ถ้าเอาจริงๆแล้วทำเลดีๆนี่ก็ได้เยอะอยู่นะตรงนี้นี่คือทำเลทองนะครับ ทำเลทอง ด้านหน้านั้นคือทำเลทองนะครับ ก็ใครมาท่าแขกช่วงเดือน7เดือน8เดือน9แนะนำนะครับห้วยน้ำใส ทางมาถ้ำพระจันทร์ถ้ำป่าเสื่อมบ้านนาข้างสางนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะให้ตรงมาทางแดงนะครับทางดินนะครับประมาณสัก600 เมตรก็จะเจอ ห้วยน้ำใสนะครับ นี่เมื่อวานนี่พ่อน้องนุ่น
ก็มาแล้ววะ
ถ้าคุยน้ำพ่อน้องนุ่นอยู่เด้นี่มาบอกว่านี่
ฮะ
อันนี้นี่มื้อนี้
เอาไว้นี่แหละลูกเขาแป๊บนึง
เพิ่นคนมาแล้วเด้อนี่ฮันน้องนุ่นเด้อฮันแม่น้องนุ่น <laughs> ปีกายก็มาสัมภาษณ์เพิ่น
เออ
อันนี้หลานสาวเพิ่นอันนี้ ยิ้มใส่กล้องลุงแน่ เชิญชวนคนมาเที่ยวดู เอาเสียอายให้เหลือเอามา
ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวห้วยน้ำใสในเด้ออย่าลืมมาอุดหนุนฮันน้าสาวรันในเด้อ
ฮันอันนี้เด้อ นี่แหละครับ
เอาไปอ่ะ
นี่ร้านนี้ลูกสาวงามบอกเลยนี่น้องนุ่นเนี่ยบอกเลยจีกายเอามา
คนนี้เหมือนน้องนุ่น
บอแมน น้องนุ่นเรียนพยาบาลหนุ่มมืออื่นสิมามืออื่นบอกคนสิมา
มืออื่น
แล้วน้องสาวคนน้อยก็งามนะ แต่ว่าคนน้อยน่ะ12 ปีนึง ยังอายกองอยู่แมันบอก ตอนน้องนุ่นน่ะ21แล้ว นี่เบิ่งได้เบิ่งแต่แม่เพิ่นก็ฮู้แล้วเนี่ยว่างามส่ำใด เมื่อวานมาคุยกับพ่อเพิ่นเด้ <laughs> เดี๋ยวอยู่นี่น้ำใสแน่นอนบอกกับพ่อเพิ่นเนี่ยพ่อน้องนุ่น
เอาแล้ววัน
เขากล้องสองเทื่อแล้วได้พวกเจ้าหา
โอ้บ้านนี่
เนี่ยเพิ่นมาลงแล้วนะครับ
นอนเฝ้าบ่ครับบัดนี้
ก็เฝ้านี่แหละ ขนนะครับ นี่แหละ รถนี่เพิ่น ได้กำไรปีกายนี่บ่กำไรขายของปีกายนี่บ่ออกใหม่ๆเลยนี่นะแม่นบ่ <laughs> หยอกเพิ่นหาเขาออกได้นี่รถเพิ่นนี่นะ Fortuner แม่นบ่ ไอ้บ่แม่นบ่แม่น Revo นะครับ หาก็ออกใหม่นะครับกำไรจากการขายของปีกายนี่แหละเนี่ย <laughs> บ่หยอกเพิ่น <laughs> บ่หยอกเพิ่น <laughs> เพิ่นก็ยังบ่ยอมเมื่อจ้ะเนี่ย โอ้ หลายตัวนั้นน่ะมันป่าตัวนั้นอยู่ในถุงน่ะแม่นบ่ ว้าย มันบ่แม่นหน่อยนะฮะน่ะเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆก่อน โอ้สมพอเพิ่นบ่ยอมเมื่อเลยแม่เพิ่นได้ปลาบัดตะกี้บัดได้แท้นะ บรรยากาศหาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับฝนตกฝนก็ตกพอดีนะครับนี่ โน่น เต็มอยู่เลยโน่นนะ ตึกกระดุ้งนะครับ แห่งตึกแห่งมันที่ตึกกระดุ้งก็ได้พุ่นว่านแหก็ว่านมานี่โอ้ แม่นบ่ แห่งตึกแห่งมันเนาะตึกกระดุ้งเนาะ โอ้แล้วมันเป็นปลาน้อยไปส่วนใหญ่แล้ว ปลาซิวน้อย เอาไปมก เอาไปมกเอาไปอุเนาะ <coughs> มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำนะครับตอนนี้ท่าแขกนี่ถูกน้ำล้อมรอบแล้วครับ น้ำจริงๆเลยเยอะมากๆเลยตรงนี้นะครับ โน่นเพิ่นก็ตึกสะดุ้งไม่ยอมหยุดนะไม่ยอมขึ้นนะครับ จะมืดแล้วนะครับ วิถีชีวิตของคนทางแขวงคำม่วนนะครับ นี่นะครับ3ฝนก็ตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว <laughs> โอเคนะครับถ่ายให้ดูวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับในช่วง น้ำหลากนะครับ